มากินช็อกโกแลตดูไบกัน เอ้ย ช็อกโกแลตดูใจเปล่า นี่ คือแล้วมันมีแบบว่าอยากกินมากๆคือ ก็เลยไปดูคลิปใช่ไหม แล้วก็แบบเฮ้ยเพิ่งนึกออกว่า เคยไปซื้อแถวนั้นเพราะมันไปน้ำใช่ไหม แล้วก็ไป ซื้อตอนกลางคืนมากินแก้หิว แล้วคือเห็นนะแล้วมันแบบ มีเยอะมากๆแล้วอยากกินสุดๆเลยแต่ว่ามันกินไม่ได้ ซึ่ง มาเดือนกว่าแล้วเพิ่งจะได้กิน แล้วเมื่อกี้นี้แอบหักไปกินอร่อยมาก เคยกินไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เคย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้มันตกนะทุกคนแต่ดีนะว่า มันตกแบบอย่างนี้นะไม่ตกแบบนี้ แล้วถ้าตกแบบนี้เมื่อกี้นี้มันตกแบบนี้ก็จริงแต่ว่าฟ้าร้องอยู่ตกใจหมด คือมันอร่อยมากๆ มากินเลย คือเมื่อกี้แอบหักไปกินก่อนจะแช่ แล้วแบบ
เมื่อกี้ตอนคุณไปในงานประธานก็สั่งให้ผมเลี้ยวรถมาที่นี่เลย
เราชอบตรงเส้นฟีนาฟ้ามากๆคือมันอร่อยนะคะ ตรงเส้น
จู่ๆก็คิดได้ว่าตัวเองเป็นคนดีสินะ
อันที่จริงประธานก็แค่งอนคุณนะครับ ปกติไม่ว่าอยู่หรือออกทำงานข้างนอก น้อยคนจะทะเลาะกับเขา เมื่อกี้คุณเถียงเขาหลายประโยค ดังนั้นเขาเลย
นั่นเพราะสมองเขามีปัญหา
เอาจริงสิ อ่าวันนี้ตอนคุณไปยิงปืนกับถังโหร
ชอบเส้นมากเลยอะ
ประธานพูดลงมาแล้วไม่เห็นคุณก็ถามเราว่าคุณไปไหน ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคุณยิงปืนเป็นหมอส้มบอกว่าคุณยิงปืนไม่เป็นทุกคนเลยเข้าใจแบบนั้น พอประธานพูดได้ยินก็รีบขับรถไปทันทีเลย
เขาไม่ได้ไปหาถังโหลเหรอ
ไม่ใช่แน่นอนครับ ประธานไม่ได้สนิทกับตระกูลถัง นานๆถึงเจอถังโหลสักครั้งนั่นเป็นเพราะคุณกับถังโหลสนิทกัน
อร่อย
แบบนี้ แปลว่าฉันเข้าใจผิด
หักไม่ได้ ก็จะหักตรงนี้แล้วก็มาจิ้มนี้
คุณจะให้ประธานเหรอครับ
เอา หักอ่ะ
ถ้าไม่ได้มองว่าทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน สองคนนี้ก็มีหน้าเหมือนกันอยู่นะ เอาแต่ใจเจ้าคิดเจ้าแค้น คุณนาย อันนี้แพงไหมครับ
ไม่แพง แต่ฉันจะเพิ่มเงินให้เถ้าแก่เอง
เอ๊ะ
เพราะเธอชมว่าฉันสวย เป็นครั้งแรกใน ยี่สิบสี่ ปี ที่ได้ยินคำชมที่จริงใจแบบนี้ ฉันเลยมีความสุข ฉันเลยดีใจเลยเพิ่มเงิน
เก็บไว้ก่อนของอร่อยต้องเก็บไว้
เถ้าแก่ คิดเงินค่ะ
อร่อยมาก ไปไป เหลือแค่นี้ไว้กิน อร่อยไง เก็บไว้กิน <laughs>